สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ แม้ว่าความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของหัวยูเฮาจะชัดเจนและสำนักถังได้ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อช่วยให้โรงเรียนซูไรเคอร์ก้าวหน้า เขาก็ยังกังวลมากเขารู้ได้ว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่กังวล เพื่อนร่วมทีมทุกคนก็กังวลเช่นกัน ในหัวใจของพวกเขา ความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนซูไรเคอร์มีความสำคัญพอๆกับความรุ่งโรจน์ของสำนักถัง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงโรงแรมสีเขียวหัวอยู่เห้ามึนงงเล็กน้อยแต่ในไม่ช้าเขาก็ฟื้นคืนสติดวงตาของเขาดูภูมิใจอีกครั้งและเขาก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยในขณะที่เขาเอนหลังพิงพนักของเก้าอี้รถเข็น เฉินอานอยู่ที่นั่นเพื่อรับพวกเขาที่ทางเข้าโรงแรม เมื่อเห็นพวกเขาทั้งสี่เขาก็รีบเข้าไปต้อนรับพวกเขา ท่านมาแล้วเฉินอันกล่าวด้วยความเคารพใช่หัวยุงเฮาสูดลมหายใจ สถานการณ์วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เฉินอันตอบว่าวันนี้มีวิศวกรวิญญาณที่ทรงพลัง3คนอยู่กับเราที่นี่2คนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ6และอีกคนเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ7พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้ตัดสิน แล้วเจ้าล่ะหัวอยู่เฮามองไปที่เขา เฉินอันหัวเราะอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่า ข้ากำลังเล่นละครกับพวกเขาข้าทำได้แค่ออกมาเพราะข้าบอกพวกเขาว่าข้าจะมารับแขกคนสำคัญ เจ้าสบายดีใช่ไหม หัวอยู่ห้าวพยักหน้าให้เขาและการแสดงออกของเขาก็อ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย ในท่านมันเป็นแบบนี้ข้าไม่รู้ว่าการแข่งขันวันนี้จะเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้กฎมีการประกาศหลังจากการเปิดชั้นเดิมพันเท่านั้นผู้แข่งขัน 48 คนในรอบก่อนหน้าจะถูกแบ่งออกเป็น 24 กลุ่มกลุ่มละ 2 คนและ1ใน 2 คนแต่ละกลุ่มจะถูกกำจัดพวกเขาไม่มีข้อจำกัดใดๆเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณที่พวกเขาสามารถสร้างได้ เราจะจัดหาโลหะหายากและโลหะธรรมดาทุกประเภทให้วิศวกรวิญญาณใช้อย่างไรก็ตามพวกเขามีเวลาจำกัดในเวลานี้4ชั่วโมงหลังจาก4ชั่วโมงพวกเขาจะต้องทดสอบเครื่องมือวิญญาณของพวกเขาต่อหน้าทุกคน วิศวกรวิญญาณสามารถสังเกตเครื่องมือวิญญาณของคู่ต่อสู้ได้โดยไม่ต้องสัมผัสมันหากเขาพบว่าเครื่องมือวิญญาณของเขาด้อยกว่าเครื่องมือวิญญาณของคู่ต่อสู้มากเกินไป เขาสามารถเลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ได้ ถ้าทั้งสองฝ่ายไม่ยอมแพ้ พวกเขาจะท้าทายซึ่งกันและกัน พวกเขาจะต่อสู้กับเครื่องมือวิญญาณที่พวกเขาสร้างขึ้น และพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เครื่องมือวิญญาณหรือทักษะวิญญาณอื่นๆ ผู้ชนะจะได้เลื่อนขั้น ขณะที่เขาพูดจบเฉินอันก็หยุดชั่วคราวจากนั้นกล่าวเสริมว่า พวกเขาสามารถฆ่ากันเองได้ หัวอยู่เฮ้าบิดริมฝีปากของเขา พวกเขาสามารถฆ่ากันเองได้จริงๆ ดังนั้น การเดิมพันของวันนี้จึงเป็นผู้ชนะใช่ไหม เฉินอันพยักหน้าและกล่าวว่า ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ตัวอย่างเช่น ท่านสามารถเดิมพันได้ว่าจะมีการต่อสู้กี่ครั้ง และจะมีผู้เสียชีวิตกี่คน แน่นอนว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่ผู้ชนะ เราจะให้อัตราต่อรองตามผลของรอบที่แล้ว อัตราต่อรองเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงตามการเดิมพันจนกว่าการต่อสู้จะเริ่มขึ้น หัวอยู่เฮ้าพยักหน้า เขายกมือขึ้นเรียกนาหน้าต่อหน้าเฉินอัน เขาพูดว่า1 นาทีก่อนการแข่งขันจะเริ่ม เดิมพัน1 ล้านเหรียญทองวิญญาณที่ข้าจะชนะ เฉินอันตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของเขา มันเป็นการเดิมพันหัวอยู่เฮ้า ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขา แต่เขาเดิมพันตัวเองเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้เขาจะทุ่มโอกาสให้เขาชนะ ถ้าเขาวางเดิมพันก่อนรอบวันนี้จะเริ่มขึ้น เขาไม่เพียงแต่มั่นใจเท่านั้น แต่เขายังฉลาดอีกด้วย หัวอยู่เฮ้าหัวเราะและพูดว่า ครั้งที่แล้วข้าแพ้เดิมพัน ครั้งนี้ข้าจะต้องเอาเงินคืนเข้าไปกันเถอะ หมายเลขของหัวอยู่เฮ้าคือ 66 เฉินอันบอกเขาว่า คู่ต่อสู้ของเขาคือหมายเลข 48 จากสิ่งที่เขาตัดสินในรอบก่อนหน้านี้ คู่ต่อสู้ของเขาคือวิศวกรวิญญาณระดับ 4 ที่โดดเด่น เขาอาจจะใกล้เคียงกับวิศวกรวิญญาณระดับ 5 ด้วยซ้ำ หมายเลขของเหอไคโถคือ 88 และคู่ต่อสู้ของเขาคือหมายเลข 21 เขาเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 4 อีกคน และอ่อนแอกว่าคู่ต่อสู้ของหัวอยู่เฮาเล็กน้อย เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องรับรอง VIP หัวอยู่เฮาเห็นผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 96 และ 98 จากที่นั่งก่อนหน้านี้ ในห้องรับรอง VIP วันนี้ พวกเขามาเร็วกว่าเล็กน้อย และพวกเขาไม่ได้พาองครักษ์มาด้วย พวกเขากำลังคุยกันอยู่ หมายเลข 96 ยิ้ม และพยักหน้าให้พวกเขาทั้งสี่ เมื่อพวกเขาเข้ามาหัวอยู่เฮาตอบกลับคำทักทาย แต่ใบหน้าที่หยิ่งผยองไม่ได้หายไป หมายเลข 98 เย็นชากว่าเล็กน้อย เขาดูถูกเหยียดหยามเมื่อมองไปที่หัวอยู่เฮาเฉินอัน ส่งทั้งสี่คนเข้าไปในห้องรับรอง ก่อนที่เขาจะจากไปท้ายที่สุด ยังมีเรื่องอื่นๆที่เขาต้องจัดการ หวังตงเอ๋อเสิร์ฟน้ำผลไม้หัวอยู่เฮาหนึ่งแก้ว แต่เขาดื่มเพียงจิบเดียวเท่านั้น อีกด้านหนึ่งหมายเลข 96 ยืนขึ้นและเดินไป เป็นอย่างไรบ้างสหาย ข้าขอคุยด้วยได้ไหม เขาโค้งคำนับเล็กน้อย ได้เป็นทางการมากในขณะที่ทักทายหัวอยู่เฮา หัวอยู่ห้าวยิ้มและตอบว่าได้นั่งลงสิ หมายเลข96นั่งข้างเขาบนโซฟาและถามอย่างเป็นธรรมชาติว่าขอทราบชื่อเจ้าได้ไหมหัวอยู่เฮาตอบว่าหมายเลขของข้าคือ66ข้ารู้ว่าหมายเลขของเจ้าคือ96ดวงตาของหมายเลข96เป็นประกายนี่เป็นวิธีที่ชัดเจนของหัวอยู่เฮาในการบอกเขาว่าเขาจะไม่เปิดเผยชื่อของเขาเขาไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมเพียงแค่ยิ้ม หมายเลข66เจ้าคิดอย่างไรกับการต่อสู้วันนี้ หัวอยู่เฮาดูเหมือนจะตื่นเต้น น่าสนใจ ใครว่าวิศวกรวิญญาณสู้ไม่ได้ข้าคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่จะต่อสู้โดยใช้เครื่องมือวิญญาณของเจ้าเอง หมายเลข96สะอื้นและพูดว่า ข้าก็คิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน ดูเหมือนว่าเรามีความคิดเหมือนกันข้าเคยเห็นกลุ่มก่อนหน้านี้เราคงจะไม่เจอกันในรอบนี้ มันไม่สำคัญข้าจะชนะ สายตาของหัวหยงเฮาเปลี่ยนไปอย่างมากอย่างนั้นหรือเราจะได้เห็นหมายเลข96ยิ้มยืนขึ้นก่อนจะเดินกลับไปที่นั่งที่เดิมมีใบหน้าดูถูกเหยียดหยามอยู่เขาเชื่อว่าเขาได้รับข้อมูลทุกอย่างที่เขาต้องการจากชายหนุ่มผู้หยิ่งผยองบนรถเข็น หัวอยู่เฮาวินริมฝีปากและไม่แม้แต่จะมองทั้งสองคน ทดสอบข้างั้นเหรอเจ้าสามารถทดสอบสิ่งที่เจ้าต้องการอย่างช้าๆสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้ง ผังหมายเลข96และ98ยืนขึ้นพร้อมกัน พวกเขาไม่หลีกทางให้กันแต่เดินออกไปจากห้องรับรองไปด้วยกันหัวอยู่เห้าถอนหายใจเผยให้เห็นว่าเขาไม่พอใจเพียงใด สายตาที่ชั่วร้ายแวบผ่านดวงตาของหมายเลข98เขากำลังจะลุกขึ้นแต่เขาถูกหยุดโดย96ซึ่งลากเขาออกไปที่ห้องโถง ห้องโถงยังคงแน่นเหมือนเดิมวันนี้เวทีกลางวงกลมสามารถรองรับผู้แข่งขันทั้งหมดได้โต๊ะแกะสลัก48ตัวอยู่บนเวทีก่อเป็นโค้งหลายส่วน หัวอยู่ห้าวรีตาและสำรวจสถานที่ทั้งหมดด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา เขาสัมผัสได้ทันทีว่าพื้นที่ VIP เต็มแล้วในขณะที่พื้นที่ส่วนกลางในห้องโถงก็เต็มเช่นกัน มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในห้องโถงมีการเพิ่มรูปแบบอื่นบนเวทีเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสูงจากพื้นประมาณ5เมตรมีความยาว50เมตรและเกือบจะยื่นจากด้านหนึ่งของห้องโถงไปอีกด้านหนึ่งอย่างไรก็ตามมันกว้างเพียง5เมตรเท่านั้นแท่นทั้งหมดดูเหมือนจะทำมาจากโลหะและแขวนในอากาศโดยใช้สายเคเบิล วิศวกรวิญญาณจะต่อสู้บนเวทีนี้หรือไม่ ด้วยการจำกัดรูปร่างของแท่นเป็นสี่เหลี่ยมเห็นได้ชัดว่ามันอยู่ที่นั่นเพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งหลบ นอกจากนี้บรรดาผู้ที่ฉลาดพอจะคำนึงถึงเวทีรูปแบบนี้เมื่อพวกเขาทำเครื่องมือวิญญาณ ไม่นานนักหัวอยู่เห้าและเหอไคโถก็ถูกทีมงานพาขึ้นบนเวที หวังตงเอ๋อและนาน่ายังคงอยู่ในมุมหนึ่ง คราวนี้หัวอยู่เห้าและเหอไคโถไม่ได้อยู่ข้างกัน มีโต๊ะแกะสลักสองแถวหันหน้าเข้าหากัน วิศวกรวิญญาณทุกคนจะนั่งตรงข้ามกับคู่แข่งโดยตรง อย่างไรก็ตาม องค์กรชั้นกลางไม่ได้อธิบายว่าพวกเขาจับสลากได้อย่างไรในรอบนี้ นี่เป็นทัวร์นาเมนต์ใต้ดินดังนั้น จึงไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายใดๆ ฝ่ายตรงข้ามของหัวอยู่เห้าเป็นชายหนุ่มที่มีอายุประมาณ 26 หรือ 27 ปี เขาน่าเกลียดมาก จมูกหักและตาเล็ก ผมของเขายุ่งเหยิง และมีสีเหลืองเล็กน้อย มีแม้กระทั่งหัวล้านอยู่ตรงกลางศีรษะของเขา เป็นการยากที่จะชมเชยรูปลักษณ์ของเขาอย่างไรก็ตาม ดวงตาของเขามีความแข็งแกร่งอย่างไม่ยอมแพ้ เขาไม่ได้มองไปที่หัวยุงเฮาแต่ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่โลหะหายากที่แสดงอยู่บนเวที มีชั้นเก็บของเพิ่มเติม พร้อมช่อง3ช่องที่แตกต่างกันบนโต๊ะแกะสลักทุกโต๊ะ แต่ละช่องเต็มไปด้วยโลหะทุกประเภท ช่องแรกบรรจุโลหะธรรมดา ในขณะที่อีก2ช่องบรรจุด้วยโลหะหายาก มีโลหะหายากมากกว่า 30 ชนิด ด้วยโลหะที่มีอยู่มากมาย มันจึงเป็นไปได้ที่จะสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับ 7 เพื่อทดสอบความสามารถของวิศวกรวิญญาณ องค์กรชั้นกลางใจดีมาก เครื่องมือวิญญาณที่สร้างขึ้นโดยวิศวกรวิญญาณ ในที่สุดจะเป็นของพวกเขา เครื่องมือวิญญาณ 48 ชิ้นที่จะถูกสร้างนั้นมีค่ามากทีเดียว แท่นวงกลมเล็กๆ 3 แท่นเกิดขึ้นหน้าเวที มีคนอยู่ในแต่ละแท่น แท่นวงกลมหยุดหลังจากขึ้นสูงไปเพียง1 เมตร ผู้อาวุโสในแท่นวงกลมกล่าวว่า ทักทายวิศวกรวิญญาณและแขกทุกท่าน ข้าเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินของการแข่งขันวันนี้ การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น การนับถอยหลังจะเริ่มขึ้นหลังจากที่ข้าประกาศการเริ่มต้นรอบของวันนี้ การจำกัดเวลาจะเป็น4 ชั่วโมง ภายใน4 ชั่วโมงวิศวกรวิญญาณทุกคนต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างเครื่องมือวิญญาณของตนเอง มีเป้าหมายเดียวเท่านั้น เอาชนะคนที่นั่งตรงข้ามท่าน ผู้ชนะจะได้เข้าสู่รอบต่อไป หลังจากที่เขาพูดจบ วิศวกรวิญญาณที่แข่งขันกันทุกคนก็พยักหน้าพร้อมกัน และมองไปที่คู่ต่อสู้ของพวกเขา ตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไป ผลตอบแทนจากการชนะก็เหลือเฟือ หัวอยู่เฮ้าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จากเฉินอัน รางวัลสำหรับการชนะรอบนี้คือโลหะหายากชนิดละ2 กิโลกรัม เทียบเท่ากับปริมาณโลหะหายากที่พวกมันมีบนเวที สำหรับวิศวกรวิญญาณโลหะหายากหลากหลายชนิดมีเสน่ห์มากกว่าเหรียญทองวิญญาณมีข่าวลือว่าผู้ชนะในรอบต่อไปสามารถรับโลหะหายากแต่ละชนิดกลับบ้านได้5 กิโลกรัมความหลากหลายของโลหะหายากจะเพิ่มขึ้นเป็น40ชนิด โลหะหายากเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกห้ามไม่ให้ถูกส่งออกจากจักรวรรดิตะวันจันทราพวกมันมีค่ามหาศาลอย่างแน่นอน วิศวกรวิญญาณที่อยู่ตรงข้ามกับหัวอยู่เฮ้าเงยหน้าขึ้นและยิ้มเผยให้เห็นฟันคดเคี้ยวสีเหลืองของเขา พี่ชายเป็นยังไงบ้างข้าชื่อเกาต้าโลมาเถอะมาแข่งขันกันดีๆ หัวอยู่เฮ้าหัวเราะในขณะที่เขามองไปที่เกาต้าโลเขาเป็นคนพิเศษจริงๆอย่างไรก็ตามหัวอยู่เฮ้าชื่นชมการจ้องมองที่ไม่ยอมแพ้ของเขา เขาไม่ใช่คนที่จะตัดสินคนอื่นโดยดูจากรูปร่างหน้าตาของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันเขารู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาในวันนี้ ผู้เข้าแข่งขันโปรดเตรียมตัวให้พร้อม หัวหน้าผู้ตัดสินตะโกน เกาต้าโลก้มศีรษะลงทันทีสายตาของเขาเฉียบแหลมเขาจ้องไปที่ชิ้นส่วนของโลหะหายากที่เขาต้องการใช้มันแล้ว หัวอยู่เห้าทำตัวอย่างสบายๆมากขึ้นราวกับว่าเขาไม่กังวลเลย การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นยกเกราะป้องกันเสียงขึ้นได้หัวหน้าผู้ตัดสินพลิกนาฬิกาทรายที่สะดุดตา12อันเมื่อทรายนาฬิกาทรายเหล่านี้หยุดไหลการนับถอยหลังก็จะสิ้นสุดลงวันนี้วิศวกรวิญญาณทั้งหมดอยู่บนเวทีเดียวกันดังนั้นจึงสามารถเปิดเกราะป้องกันเสียงได้ในที่สุดเพื่อให้ผู้ชมส่งเสียงได้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม คนจำนวนมากจึงมาที่นี่ในวันนี้ วิศวกรวิญญาณทั้งหมดเริ่มสร้างทันทีมือขวาของเกาต้าโหลเอื้อมมือออกไปอย่างรวดเร็วและโลหะหายากสีดำสนิทที่มีจุดสีเงินสองประกายลงบนฝ่ามือของเขา เขาเผยแววตาที่มึนเมา เขาถูโลหะเบาๆราวกับว่าเขากำลังลูบไล้ผิวของหญิงสาวสวยหัวอยู่เห้าสนใจเขามากหัวอยู่เห้าเอื้อมมือไปหาโลหะหายากที่ด้านหนึ่งของโต๊ะและชิ้นส่วนของโลหะหายากสีแดงเข้มซึ่งหนักประมาณ1 กิโลกรัมก็ลอยมาหาเขา มีรัศมีที่แผดเผาเกี่ยวกับโลหะหายากนี้ขณะที่มันลอยผ่านมันคือเหล็กเพลิงอาทิตย์ซึ่งเป็นโลหะที่ผลิตได้เฉพาะในส่วนลึกของภูเขาไฟเท่านั้นมันหายากมากได้รับการจัดอันดับให้เป็น1 ใน 5โลหะหายากที่สุดในบรรดาโลหะหายาก32ประเภทที่มีอยู่ที่นี่ องค์กรชั้นกลางได้จัดหาโลหะหายากจำนวนมากในวันนี้และเฉินอัน ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้ตัดสินอีกต่อไป หัวอยู่เฮาไม่สามารถเก็บโลหะหายากทั้งหมดไว้กับตัวเองได้ แน่นอน เขาจะต้องเลือกโลหะหายากเพื่อสร้างเครื่องมือวิญญาณของเขา ฝ่ายตรงข้ามของเขาทำในสิ่งเดียวกัน เขาถือเหล็กเงินแสงดาวไว้ในมือ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลหะหายาก 32 ตัวที่มีอยู่ ความหนาแน่นของมันค่อนข้างสูง และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพลังวิญญาณ พลังวิญญาณใดๆที่เทลงไป จะเพิ่มเป็น2เท่า มันคือวัสดุที่ดีที่สุดที่ใช้สร้างชั้นโลหะที่รวบรวมพลังงาน โลหะ1กิโลกรัมมีค่าอย่างน้อย 100,000 เหรียญทอง องค์กรชั้นกลางคงต้องใช้เวลามากในทัวร์นาเมนต์นี้ แน่นอนมันเทียบไม่ได้กับเงินจำนวนเดิมพันที่พวกเขารวบรวมจากผู้คนนับไม่ถ้วนที่เดิมพันในทัวร์นาเมนต์นี้ ขณะที่หัวยูเฮามองดูท่าทางมัวเมาของเกาต้าโลเขาคิดกับตัวเอง ผู้ชายคนนี้ไม่เคยเห็นเหล็กเงินแสงดาวมาก่อนหรือไม่ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นใครบางคนมัวเมาได้ขนาดนี้ เกาต้าโลไม่ได้ถูนานเกินไป ผ่านไปประมาณ1นาทีสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างระมัดระวัง เขาจับเหล็กไว้บนโต๊ะแกะสลักอย่างระมัดระวังหลังจากนั้น เขาดึงมีดแกะสลักจากด้านหลังที่เอวด้วยมือขวาของเขา หัวอยู่เฮาไม่ได้เร่งรีบในการสร้างเครื่องมือวิญญาณของเขา เขามีพลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ และสามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณของเขาได้เร็วกว่าวิศวกรวิญญาณคนอื่นๆ เขาไม่ต้องการเปิดเผยความสามารถทั้งหมดของเขาดังนั้น เขาจะไม่สร้างเครื่องมือวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด อย่างไรก็ตาม เขาจะต้องไม่แพ้เช่นกันดังนั้น เขาจึงสังเกตคู่ต่อสู้ของเขา เขากำลังรอดูว่าคู่ต่อสู้ของเขากำลังสร้างอะไรอยู่ ก่อนที่เขาจะนึกถึงกลยุทธ์ที่จะตอบโต้ เกาต้าโลดูเหมือนจะไม่สนใจหัวอยู่เฮาที่เฝ้าดูเขา หลังจากที่เขาคว้ามีดแกะสลัก เขาก็เริ่มทำงานกับเครื่องมือวิญญาณของเขา มันง่ายที่จะบอกว่าใครมีทักษะ หัวอยู่เฮาตกตะลึง เมื่อเกาต้าโลเริ่มแกะสลัก มีดแกะสลักของเกาต้าโลดูไม่สะดุดตา แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ใช้ความพยายามใดๆ ในขณะที่เขาตัดเหล็กเงินแสงดาวที่แข็งแกร่ง หลังจากการตัด3ครั้ง เขาก็สามารถแกะสลักพื้นที่ตามสัดส่วนบนเหล็กได้3ส่วน มีชื่อสำหรับเทคนิคการแกะสลักนี้ มันเรียกว่า1ใบมีด3สั่นสะเทือน ทักษะดังกล่าวไม่สามารถประเมินได้ต่ำเกินไป คนที่จะทำได้แบบนี้ก็ต่อเมื่อผ่านการฝึกฝนมาหลายปี ไม่ต้องมีความแม่นยำและไร้ที่ติเท่านั้น แต่จำนวนความแข็งแกร่งที่เขาใช้ต้องสมดุลด้วย คนธรรมดาส่วนใหญ่เมื่อเลือกใช้เทคนิคดังกล่าวกับเหล็กเงินแสงดาว ถ้าการแกะสลักผิดพลาด ชิ้นส่วนของเหล็กก็จะไร้ประโยชน์อย่างน้อย ก็ไม่สามารถใช้เพื่อสร้างแกนกลางการจัดรูปแบบที่เขาคิดไว้ได้ เกาต้าโลไม่ได้หยุดเลย เมื่อเขาเริ่มแกะสลัก มีดแกะสลักของเขาดูเหมือนจะมีชีวิตของมันเอง เขาไม่ได้เร็วมาก แต่ทุกการเคลื่อนไหวของมีดของเขานั้นมั่นคงมาก ดวงตาเล็กๆของเขาจับจ้องอยู่ที่เหล็กเงินแสงดาว และเขาไม่ได้ทำผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว เขาไม่ได้แค่ชื่นชมมัน แต่ยังศึกษาโครงสร้างของเหล็กเงินแสงดาวตัวนี้ด้วย ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ได้เร็วขนาดนี้ หัวอยู่เห้ายังคงสงบ เขานั่งบนเก้าอี้หน้าโต๊ะแกะสลักและวางเหล็กเพลิงอาทิตย์ลง เขาจริงจังมากเมื่อมองไปที่เกาต้าโลที่อยู่ตรงข้ามเขา จังหวะและความมั่นคงของเกาต้าโลเป็นแรงบันดาลใจให้เขา มีเพียงไม่กี่คำเท่านั้นที่สามารถอธิบายวิธีการสร้างเครื่องมือวิญญาณของเกาต้าโลได้ นั่นคือเรียบง่ายและแปลกตา เขาทำให้กระบวนการทั้งหมดนั้นดูง่ายมาก การตัดทุกครั้งนั้นแม่นยำมาก และไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เขาไม่จำเป็นต้องแกะสลักรูปร่างที่หยาบกร้าน เหมือนวิศวกรวิญญาณส่วนใหญ่ ก่อนที่จะทำการปรับแต่งรายละเอียด เขาทำทุกอย่างเสร็จในครั้งเดียว เขาใช้เวลาเพียง 15 นาทีในการแกะสลักให้เสร็จ เหล็กลงเอยด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยมที่มีลวดลายสวยงามมากมาย จุดสีเงินของเหล็กเงินแสงดาว เน้นงานของเขา และมันก็ค่อนข้างน่าดึงดูด แม้กระทั่งแสงแพรวๆ เกาต้าโลดูเหมือนจะมัวเมาในขณะที่เขามองไปที่เหล็ก มันเหมือนกับว่าเขาได้เห็นคนรักของเขา และเขาก็อดไม่ได้ที่จะกอดรัดมัน 2-3 ครั้ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ